ไอ้ฟางก็กลวยฟางไปไหนละไปไหมหมดนี่ไหมฮะเพิ่มมาดินักร้องเสียงเพี้ยนมันจะเพิ่มมาดิไอ้ฟางอยู่ไหนอ่ะไม่เลยเสียไอ้ฟางเลยหลังเลยจะรีดเดินทำไมเนี่ยถ่ายวิดีโออยู่เปก็อยากจะเดินให้มันสวยมันไม่ต้องไม่กลัวตัวเองต้องคิดว่ามันไม่มีอะไรมันไม่ตกอ่ะ ถ้าใจมันไม่ได้คิดว่ามันไม่ตกมันก็คือไม่ต้องไปกลัวไงเพราะว่ามันหนาอยู่แล้วตรงนี้ผ้ามันไม่ไม่ย้อนดีร้อนเท้าจังเลยอะกัร้อนหรอร้อนอบอ้าวจะตายร้อนตรงไหนอะลูกใช่ลมไม่เย็นเลยนี่หอที่ขาปวดเข้าปวดนเราไม่ได้ถ่ายเอาฟุตถ่ายรูปไปถ่ายรูปเปล่าถ่ายรูปผ